โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ Server AmazonZ นะครับทุกคน ก็วันนี้อยู่ใน WarZ Server AmazonZ ทุกคนก็บอกเลยว่าอย่างแรกนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกาชาให้ดูนะครับ คือการสุ่มกล่องนั่นเองก็ยิ้วสายเกลือครับ ก็ไม่ได้เปิดนานละ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมหายไปนานเว้ย ผมน่าจะสะสมโชคได้พอสมควรพอแล้ววันนี้ทุกคน ผมจะมาเปิดกล่อง ห้าสิบ กับ สามร้อย นะครับผมอันนี้คือของโปรโมชั่นใหม่นะ ซึ่งของในกล่องเนี่ย มันมีสิทธิ์ลุ้นเซตนะครับ Silver Gold แล้วก็ Diamond ครับผมก็คือเป็นแบบว่าเกรดเงินเกรดทองแล้วก็เกรดเพชรนะครับ ก็มาดูนะครับว่าระหว่างความเหลี่ยมของเพชรเนี่ยก็ความเหลี่ยมของผมเนี่ยใครมันจะออกก่อนกันนะครับผมมาดูกันครับผมวันนี้บอกเลยว่าต้องได้เซตเพชรอะเออนะครับส่วนของอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครเช่านี้ผมก็ประมาณนี้นะครับของเวลานะครับก็เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับส่วนใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถรับของได้ฟรีแบบอัตโนมัติเลยนะครับผมก็อย่างแรกเข้ามาลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับพอเข้ามาลิงก์กลุ่มเสร็จก็ไปดูที่ปักหมุดนะฮะเปิดเว็บไปครับผมแล้วก็ทำการกดตรงนี่ฮะเว็บไซต์นะครับกดไปตรงนี้นะครับทุกคนกดไปปุ๊บอ่าแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยทุกคนถ้าล็อกอินกันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมให้กดมาที่รับของเนี่ยผมรับไอเทมนี่ฮะทุกคน พอกดอย่างนี้ปุ๊บก็รับไอเทมเลยครับผมรับได้แค่ไอดีหนึ่งครั้งนะครับผมแค่นี้ครับผมเรียบร้อยก็สามารถได้ของจากการตามผมมาเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาให้แอดมิน add ให้นะครับก็ได้เลยนะทุกคนอย่าไปโพสต์ลงในกลุ่มนะเว้ยโพสต์ลงในกลุ่มไม่ได้ของนะครับผมบอกเลยโอเคจังหวะนี้ผมรีบไปเปิดกล่องดีกว่าเพราะมีคนให้ยิงอยู่นะยี่สิบกว่าคนมาแต่ขอไปหาของบวกก่อนเออของบวกไม่มีอ่ะเออสู้ไม่ไหวครับหาของก่อน วันนี้เปิดสักเท่านี้พอนะครับไป โอ้ยก็ทุกคนบอกเลยว่าช่วงนี้ฝนตกบ้านใครฝนตกบ้างไหมบ้านผมฝนตกว่ะก็อยากจะบอกว่าดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะครับแม่งผมหวัดแดกแล้วตอนนี้โดนฝนมาแป๊บเดียวเองแม่ใครแดกเลยนะครับ เสียงผมแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับหรือแบบว่ามีเสียงซึดซาซึดซาตะมงน้ำมูกขออภัยด้วยจริงๆคือบอสบายครับผมไม่รอดครับโดนฝนนิดเดียว เราก็แบบขับ พี ซี เอ็กซ์ ไปซื้อของกินแป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียวแม่งฝนตกโอ้โห บ้าเอ้ยตกก็ตกนะฮะ มาแต่อย่างที่บอกไปคือช่างมันเลยครับตอนนี้บอกเลยว่าผมมั่นใจมากในเรื่องดวงผมเพราะว่าผมไม่ได้เปิดกล่องมาหลายเซิร์ฟละวันนี้ผมมาเปิดสักอ่าเลขกลมๆแล้วกันสักร้อยกล่องแล้วกันนะครับอ่า ตอนนี้ผมมีกล่องละห้าสิบบวกสามหกเป็นแปดสิบหกใช่ไหมบวกอีกสิบสี่ร้อยกล่องโอเคเดี๋ยวเรามาอีกสิบสี่กล่องแล้วกันนะครับผมจะเปิดคลิปนี้สักร้อยกล่องพอแบบเลขกลมๆเป๊ะๆนะครับผม มันต้องแบบว่าเป็นฮวงจุ้ยด้วยไงทุกคนฮวงจุ้ยอ้าวงามไส้ อ่าห้าสิบหกสิบสี่ใช่ไหมโอเคหกสิบสี่ไม่ใช่ดิห้าสิบสี่ดิใช่ปะ ห้าสิบสี่ใช่ไหมทุกคนห้าสิบ หกสิบสี่ถูกละ หกสิบสี่นะครับอ่ะ หกสิบสี่บวกสามสิบหกเท่ากับหนึ่งร้อยโอเคครับผมเป็นไงสมองผมคิดไวปะล่ะคณิตคิดเร็ว แล้วก็ใส่กับกล่องกระเป๋าร้อยห้าสิบก่อนโอเคทุกคนมารีบเปิดกล่องแล้วรีบไปบูดีกว่าทุกคนมาผมจะมาเริ่มที่กล่องห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับห้าสิบ โอเคอันนี้กล่องห้าสิบนะฮะ เปิดอย่างนี้เลยแล้วกันเร็วๆ กล่องห้าสิบนี่มัน drop แค่ห้าสิบหรอหรือยังไง หรือว่ามันจะมีโอกาส drop เซตอื่นด้วยอันนี้ผมไม่รู้นะครับเขาจะเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอ้ยหรือว่ากล่องห้าสิบนี่มันคือ drop แค่ห้าสิบวะ <laughs> เออเป็นไปได้นะทุกคน กล่องห้าสิบก็คือ drop แค่ห้าสิบใช่ไหมผมไม่ต้องเปิดทุกคนเออไป ทางนั้นเราก็ไม่ต้องเปิดเพราะว่ามัน drop แค่ห้าสิบไงเออร้อยกล่องกันไหนก็เปิดเอาเขาว่าเปิดเปิดเปิดให้ดูแล้วกันนะครับก็ เออกล่องห้าสิบ มันก็ได้แค่ห้าสิบจริงๆแล้ววะเออ แต่ผมว่ามันอาจจะ drop ของอื่นก็ได้เพราะว่าทุกคนแต่มันอาจจะ drop ยากหรือเปล่าวะเอออันนี้ผมไม่รู้นี่ไงผมบอกแล้วอย่าไปท้อนะครับมาแล้วหนึ่งอัน silver นะครับผมดีจริงที่ผมเปิดต่อนะครับมาแล้วครับผม silver gold ก็มาครับผมเอาดิโกก็มาผมมาแล้วครับโกโอ้โห โกนี่แรงแบบว่าโอ้โหเก้าร้อยห้าสิบนะครับถ้าเทียบกับห้าสิบ ห้าสิบแรงเจ็ดสิบห้าเจ็ดคูณแปดเท่าไหร่แปดเจ็ดห้าสิบหกก็ประมาณเจ็ดหกเจ็ดร้อยผม damage นะฮะส่วนอันนี้คือ damage ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบผมคือเห็นถึงความต่างนะฮะส่วนความถึกของเซตนี่ก็ ถึกเก้าหกใช่ปะส่วนเซตเนี่ยถึกเก้าเจ็ดนะครับผมบอกแล้วว่ากล่องห้าสิบมันต้องมีอะไรสักอย่างมันไม่มีทางที่กล่องห้าสิบ drop แค่ห้าสิบจริงปะเออเพราะว่าห้าสิบมันเติมในโปรโมชั่นได้อยู่แล้วไงเออทุกคนเฮ้ย ดีที่ผมศรัทธาบอกแล้ววันนี้ผมมีดวง ออกมาทีแบบว่าคือออกทั้งห้าสิบไอยออกออกทั้ง silver ทั้ง gold เลยอะคือแบบ คือต่อไปต้อง diamond แล้วล่ะมาทุกคน มาเรื่อง diamond นะฮะ โอ้โหความเหลี่ยมเหลี่ยมเตอะนะฮะเหลี่ยมเตอะ แต่ตอนนี้คือบอกเลยว่าแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะเพราะว่าเราได้กล่อง เราแค่กล่องห้าสิบนี่แค่ยังแค่ห้าสิบคือแบบซ้อมซ้อมก่อนอะคือแบบว่าเปิดซ้อมซ้อมไปก่อนก็คือได้มาแล้วอะเออคิดดูดินะครับ ไปบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ได้ของปุ๊บเอาไปบู๊เลยครับ skill คนป่วยหัวโกมาแล้ว โกถึงเก้าแปดเลยนะครับผมก็เรียงเลยเก้าเจ็ดเก้าแปดผมว่าถ้าเป็น diamond น่าจะถึงเก้าเก้านะครับโอ้โห โอ้โหบาลัวเอาว่ะมีใครดวงดีกว่านี้ก็อุ๊ยตกใจโอ้โห silver มาผมนึกว่า diamond มาทุกคนนะครับก็ถ้าใครทำได้ดวงดีดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับเออเพิ่งสังเกตว่าเซตไอเซต rare พวกนี้เป็นของอะไรวะเซตเซตในการ์ตูนเรื่องเจ็ดเจ็ดบาปอะเซตเจ็ด sin Seven Sin อัศวินเจ็ดบาปเมลิโอดัสนะครับเออมา เท่ครับผมเซตก็เท่ของก็โหดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดต่ออีกสักสามสิบกล่องแล้วกันนะครับทุกคนไป โอ้โหปืน silver มา โอ้โหไม่สู้ห้าสิบเลยว่ะ โกเลยมาละ ผมบอกเลยว่าคลิปเนี้ยผมต้องได้ diamond ขอครบเซตเลยเออมา เฮ้ยยากไปเปล่าเฮ้ย โอ้ทุกคน ทุกคน เฮ้ยเอาดีของโกนี่ออกพอๆกล่องห้าสิบไปนะ ยากไปอ่ะเปล่าทุกคนเฮ้ย diamond ไม่มาเลยหรือว่า diamond นี่เป็นแบบเป็นของโคตรพ่อโคตรแม่แรงวะแต่ผมเป็นปักหมุดราคาก็ประมาณเอ่อ ราคาของ diamond เนี่ย คือเซตละร้อยนะครับผมเซตโกเซตละห้าสิบต่างกันแค่ห้าสิบเองต่างครึ่งนึงอ่ะแต่ออกออกยากกว่าเยอะเลยครับ แต่ผมว่าไม่อะไรจริงขอแค่โกได้เอาโกไปขายยังดีถ้าถ้าเอาจริงคือตีความคุ้มนี่คือเอาโกกับอันนี้มาเอาโกมาก็คุ้มแล้วจริงเพราะโกมันขายเซตละห้าสิบนะฮะแล้วออกง่ายกว่า diamond เยอะเลย สี่กล่องสุดท้ายทุกคน อุ้ย ไม่มาจริงอ่ะเย็ดแค่ อ๋อฮะก็คลิปนี้คือ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับคือเราไม่มีโกเล่นนะครับผมไม่ใช่ไม่มีโกเล่นเราไม่มี diamond เล่นนะคลิปนี้ก็ขอพอด้วยกันนะครับสะสมรวมมาไม่พอว่ะแต่ถ้าคิดราคาการขายเนี่ยผมว่าน่าจะพอได้ขายอยู่แหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปราคาต่างกันแค่ครึ่งเดียวเองนะครับห้าสิบแต่ความออกยากนี่บอกเลยว่า diamond นี่ยากมากทุกคนเออ แต่ถ้าเอาไปเน้นตบเนี่ยน่าจะโกงน่าดูทุกคน diamond มาเดี๋ยวผมขอไปหาบวกเลยแล้วกันนะครับคนนี้เซตอะไรอะ เซตอะไรอะ เซตอะไรดูดิดูเซตก่อนดูเซตก่อน ไม่รู้ว่าเซตอะไร <laughs> อ๋อเซต on เวลาป่ะทุกคนนะผมเล่นเป็นเซตอ่าเอาเป็น ห้าสิบไปห้าสิบไปลองห้าสิบห้าสิบนะครับห้าสิบ มาจากวันนี้บอกเลยว่าพร้อมบวกครับพร้อมบวกขอลอง warm เป็นการ warm ด้วยนะครับโอ้ยไม่สบายว่ะพูดเยอะก็เจ็บคอด้วยมีเสมหงเสมหะด้วย ไม่พออีกผมปวดท้องว่ะทุกคน <laughs> ปวดท้องขี้ยัดแค่ ทำไมวันนี้ผมโดนโรครุมเร้าวะเนี่ยแค่ตากฝนนะเนี่ยนี่ผมแค่แว้นไปซื้อโรตีเองโอ้โหบางบางทำกูได้โรตียัดยัดอะไรให้กูกินเนี่ยมา จังหวะนี้ ลุยครับผม on เวลาเจอห้าสิบนะผมจะลองดูก่อน ผมไม่รู้ว่า on เวลาถึงเท่าไหร่นะครับ อ๋อกินเต็ม อันนี้เซ็ต on เวลาเซ็ตฟรีเนี่ยทำไมแตกง่ายจังวะ พอแล้วผมไปหาบวกคนในเซิร์ฟธรรมดาเลยดีกว่านะเพราะว่าไม่พอกินว่ะปะ แต่กลัวจะเจอเซต diamond ตบเอามาดีทุกคนแต่เมื่อกี้เราเข้ามาดูในเซิร์ฟคน on ยี่สิบกว่าคนใช่ไหมเช็คดูรอบนี้เหลือกี่คนแล้วนะครับ นี่ขนาดเวลาประมาณห้าทุ่มนะฮะผมว่าถ้าถ้ากลางวันกลางวันเนี่ยคนน่าจะห้าสิบบวกแต่ที่เขาบอกอะดูดิยี่สิบหกคนนะครับดูดิ แต่ในกลุ่มผมเขียนบอกว่าห้าสิบบวกทุกทุกวันนะครับก็น่าจริงแหละแต่อย่างอย่างว่าที่ผมมามาตอนค่ำไง โอ้ย เสียงเริ่มไม่ค่อยมีละนะครับเรื่องแบบเสียงแบบเป็นเปลี่ยนปะผมฟังเสียงตัวเองรู้สึกเป็นเปลี่ยนปะ หรือว่าผมหูอื้อวะเออขอพันด้วยกันนะครับแต่ผมจะพยายามเต็มที่ครับที่คนป่วยมา เพราะแล้วคือน้องๆก็ ดูแลร่างกายตัวดีๆนะครับ ขับรถไปไหนมาไหนก็ใส่หมวกกันน็อกด้วย โอ้โหยังไม่มา กูมาละเดี๋ยวกูใส่ด้วยเดี๋ยวกูใส่ด้วยกูมาละเดี๋ยวกูกูใส่ด้วยกูใส่ปักใส่ปักให้ด้วย ร้องกูไม่มานะแต่กูกูใส่ด้วยนะ ใครร้องกูไม่มากูใส่ด้วยนะเฮ้ยแล้วอย่างหนึ่งคือมันมีเซต สาม เอ็ม มันทุกคนผมไม่รู้ว่าไอ้เซต สาม เอ็ม คือเซตไหนนะทุกคนแต่ สาม เอ็ม แต่ สาม เอ็ม นี่คือโกงสุดนะครับทุกคน สาม เอ็ม โกงสุด อย่าง สาม เอ็ม มันราคาอ่า สาม เอ็ม สาม เอ็ม ราคาห้าร้อยบาทนะทุกคนแต่ผมไม่ผมไม่มีว่ะทุกคน อุ้ยเซตโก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  โอ้โหเซตโกเซตโกว่ะเซตโกว่ะมาดิบวกดิแอดมินเหรอเออรู้สึกว่าแอดมินแอดมิน stream สดอยู่นี่แอดมินนี่แอดมินกูว่าใช่กูว่าใช่ กูว่าใช่แอดมิน เฮ้ยทุกคนผมผมมีข่าวดีข่าวร้ายจะบอกทุกคน ข่าวดีแรกก็คือตอนนี้ผมฟิตมาก แต่ข่าวร้ายคือ กูปวดขี้โอ้โห ไม่ไหวละพลังคนคนป่วยไม่พอกูปวดขี้ตอนนี้คือผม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 ต้องใส่แม่งแล้วว่ะทุกคนไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้โหแม่งเซ็ตโกว่ะโอ้ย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 ปวดท้องปวดท้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย แม่งกูว่าบางทำพิษกูแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกดูก่อนว่าเซตไหนมันถึกสุดนะทุกคนผมว่าในครั้งผมน่าจะเป็นเซตโกป่ะ อันนี้คือเก้าหกโอ้เก้าหก
เอาแอดจะแตก
ผมว่าผมต้องลงเซตโกจริงเพราะถ้าผมไม่ลงผมสู้ไม่ไหวทุกคนเพราะว่าเด็กในเซิร์ฟมันมันเกินไปอ่ะคือมันแบบ มันเล่นโกงกับทุกคนเลยอะครับ นี่ยังไม่ทำ diamond นะมันมีแบบว่า diamond มาอีกกูคงไม่ไม่ไหวอะนะครับจริงๆผมน่าจะขอของนิดนึงไหมผมผมลืมขอไว้ทุกคนไม่เป็นไรเท่าที่มีแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงให้คนดูว่าถ้าเราเติมไปใหญ่อย่างผมนี่คือเป็นโปรพันนะครับจะจะได้ของเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ อย่าบอกนะว่าโอ้โหกูต้องมานั่งกดซื้อแม็กอีกงามไส้จริงเดี๋ยวขอทำการซื้อแม็กแล้วกันนะครับซื้อแม็ก ใส่เป๋าใส่เป๋าบวกความสามารถปักกระเป๋าบวกปั๊มไม่รู้นะครับแต่ใส่ไปก่อน มามามาเลยว่ากูตอนนี้กูกูสุดๆอะตอนนี้กูกูกูอยากสุดๆเลยเนี่ยแบบว่า ทั้งป่วยทั้งปวดท้องอะตอนนี้คือแบบอยากใส่ว่ะเออ ไม่มึงก็กูอะไม่ขี้แตกก็มึงก็เซ็นมึงแตกอะสองอย่างแค่แหละมาอ่ะหลุดโอ้โห อะไรเนี่ยหลุดเฉย โอ้กำลังซื้อแม็กเลยทุกคนเดี๋ยวผมลองเออโอเคหลุดก็ดีผมได้ลองซื้อของหน้าเซิร์ฟนะว่ามันซื้อแม็กหน้าเซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับ มาไปต่อนัวๆนะครับขนาดนี่จะมาหนึ่งทุ่มนะครับคนยังเยอะเลยถือว่าธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาผู้ผิดไม่ธรรมดา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครให้ยิงนะเซิร์ฟนี้นะครับ มามา บอกเลยว่าเดี๋ยวรู้สึกครับเดี๋ยวรู้สึก จัดของแป๊บ แต่เสียดายจริงไม่มี diamond นะคือเอ้ยจริงๆน่าจะขอ สาม เอ็ม แอส ไว้ด้วยนะครับแบบว่าอยากให้มีของโกงสุดในเซิร์ฟคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมว่า YewYN อ่ะเออมันสู้ใครเขาไม่ได้ไงมันต้องโกงๆหน่อยอ่ะเออนะครับ แต่ถ้าเรื่องหนึ่งก็ได้หมดนะ <laughs> ปากอย่างแซบ แซบไม่เลิกนะครับ โอ้ย เอาว่ะผมว่าแม่งเอ้ย บังเล่นกูแล้ว
หาตี้ครับหาตี้ครับหาตี้ครับครับ
มาทุกคนจังหวะนี้
แม็ก
เราต้องใส่นะทุกคนใส่โกโกบัตเตอร์มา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  ใครยิงกูจังไหนวะ มาดิมาดิวะมาดิวะ โกตามตบกูเองโกเจอโก เฮ้ยผมขอเอามีดเอาเอาเนี่ยผมว่าขอเอาพกมีดก่อนเห็นเขาพกมีดกัน มีดไปเร็วดันทุกคนพกไว้แบบเคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เหมือนในการ์ตูนเคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไอสัตว์มามา อุ้ยอ๋ออ๋อนี่มีดดูสูงเหรออ๋อผมก็ดูว่าแอดมินมีดดูสูงนี่เอง เฮ้ยตัวละครเช่าโอ้ตัวละครเช่าแต่ไม่มีของกระจอกว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกโอ้ โกแตก เฮ้ยผมแตกไปเซตหนึ่งทุกคนแต่ผมเอาดีๆละไม่ไหวปะโดนลุมนะครับ เดี๋ยวขอจริงจังก่อนแล้วที่ผมแตกไปได้แล้วเพราะว่าผมจะหมดคลังแล้วนะครับจะหมดคลังละโกผมเหลือแค่ เหลือแค่เนี้ยเหลือแค่อีก เซตสุดท้ายเลยเนี่ยยัดแค่โอ้โหเป็นเซิร์ฟที่แบบใช้ของคุ้มมากนะครับก็ของมีราคาทุกคนบอกเลยว่าต้องใช้ให้คุ้มป่ะ เรานี่ผมจะ ผมจะไม่แตกนะครับผมจะไม่แตกนะ ผมจะไม่แตก โอ้โห มันเป็นอะไรวะกดซื้อของแล้วหลุดนะคือกดเข้าคลังแล้วหลุดเหรอหรือยังไงวะทุกคนเออ ผมว่าน่าใช่นะผมผมกดตรงนี้ผมหลุดสองรอบแล้วทุกคนจริงปะจริงปะเออ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นที่กดซื้อของหรือกดกดไอเซิร์ฟนะครับนี่นี่แอดมิน stream อยู่นะครับ แต่เราจะมาแบบเนียนๆนะครับไม่ให้ใครรู้ว่าเรามานะครับ เพราะถ้ารู้นี่คือมันยำกูเละนะนี่ขนาดเซตกูเซตสุดท้ายนะเนี่ยมันยังยำยำยังยำกูขนาดนี้นี่ขนาดมึงไม่รู้เป็นกูนะ นี่ถ้ามึงรู้ว่าเป็นกูนี่กูคงไม่มีที่ให้อยู่อ่ะเออ ไปหนึ่งหนึ่งมีใครหนึ่งหนึ่งไหมวะหนึ่งหนึ่ง ไม่มีครับเออแอดมินรู้สึกว่าตอนแรกเห็นมีแจกกล่องเลยนะแต่แจกกล่องห้าสิบด้วย แจกของบ่อยนะครับมีกิจกรรม live stream แจกของด้วยถือว่าดีถือว่าดี ตอนนี้ถือว่าแย่ละผมเนี่ยเริ่มแย่ละของก็หมด ใครก็แดกโอ้ยบางก็ทำพูปวดท้อง skill คนป่วยอ่ะตอนนี้คือแบบป่วยเต็มอัตราแล้วแต่ผมก็สู้นะคนดูเพื่อคนดูครับเพื่อคนดู แม่ง เปิดกล่องวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ diamond เราเสียใจมากเลย
เหี้ยคนค้าง
เออแสดงว่า หลุดกันหลายคนเฮ้ยด่าคอมกูกากเฮ้ยเอาเฮ้ย
มึงยังหลุดเลย
เออมึงหลุดเลยควายกูก็หลุดเหมือนกันแหละเออเป็นที่เซิร์ฟไม่ได้เป็นที่คอมเอออย่าว่าคอมกูดิ นายหลุดกันหลายคนแสดงว่าผมไม่หลุดคนเดียวทุกคนน่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะ
เซิร์ฟไม่ดี
ใช่ใช่
มาดิครับ มาดิครับมาดิครับขอมาดิขอมาดิขอจริงจังรอบนี้จริงจังผมถ้าผมจะตายผมจะเข้า safe รอบนี้ มันมาด้วยกันอ่ะมาด้วยกัน
ใช่ใช่
แค่ถือมีดแล้วก็ไปได้ทุกคน ไม่กล้าผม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 ผมผมมืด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอเฮียลุงผมกี่ตัวไม่รู้ว่านี่ขนาดผมถือมีดจุ้งเดียวนะเนี่ย
มามาเอาเลยแอดเอาเลยเอาเลย
โอ้โหมาแค่สองคนผมหมดแล้วทุกคนเซ็ตโก้ผมหมดแล้ว มันไม่ไหวว่ะต้นทางไหนมันก็ไม่รู้เนี่ย ต้องใส่หัว silver แทนแล้วครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มีของละ โอ้ท้อว่ะ นี่ผมไม่ได้มาเลยผมแค่โดดแค่ลองโดดจุกดิมันเฉยๆนะครับเนี่ยยังตายเลย โอเค อย่าหลุดพอไม่ขอเลยมากอย่าหลุดพอแค่นั้นแหละ
เงียบจังวะ
แม่ง
พี่โฟกพี่โฟก
เอาไหนอะแอดอะ
ไปเจอเงียบจัดๆเลยอะครับฮัลโหล
แม่งผมแตกมาสองเซตแล้วอะโกผมเนี่ย
เงียบเกินอ่ะ
โอ้ห้าสิบบาทกูสองเซตร้อยหนึ่งแล้วตอนนี้เสร็จไปร้อยหนึ่งนะครับ ไม่ไหวปะผมว่ามันต้องหนึ่งหนึ่งว่ะจริงๆ
มันเหงามันเหงา เงียบแล้วมัน
ผมไม่ไหวปะนะครับทุกคนแต่หนึ่งหนึ่งไม่มีใครไปเลยคนดู
ไม่เกี่ยวนี่แต่ไฟก็มา
ผมจะผมจะสู้แล้วกัน
อะไรอะไร
สู้แล้วกันนะครับ
ฮะ
ดูดิมันยิงออนเต็มเลยเนี่ยไอ้หน้าเซฟเนี่ยกูว่าห้าวแตกหลายรอบแล้ว
ไม่ใช่ตัวละคร
มันน่าจะรู้แล้วกูเป็นใครเนี่ยแตกยืนยืนมาห้าวอย่างเงี้ย
มีพวกพี่มาจากเออ
แต่คือแบบเสียดายของว่ะเสียดายโกว่ะเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องหายไหมหัวโก เปิดจะมีหัว
มึงไปยืน มึงไปยืนแอค เพื่ออะไร
เฮียยิงกูแรงยิบหายเลยจะแค่ใส่เดียวมือว่ะ
บอกบอกว่า
คนละคนละเรื่องคนละเรื่องบอกเลยว่าคนละเรื่องแค่แหละคนละเรื่อง บอกให้ว่า damage damage คนละเรื่องนะ นี่ผมเล่นมายังไม่ได้ฆ่าสักคิวเลยเนี่ยให้กูได้เจอจรัสบ้างเหอะเฮ้ย ได้ฆ่าแต่สักหนึ่งเมื่อกี้มันมันไม่ภูมิใจว่ะเออ นี่มุมนี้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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมนี้เนี่ยมุมนี้เนี่ย ถอยถอยถอยรอบนี้เราเราเซตสุดท้ายแล้วนะไม่ไหวครับเซตสุดท้ายละเราเราตัวสุดท้ายละถึงแม้จะไม่มีหัวก็เถอะตอนนี้ มืดมืดนะมืดนะมืดเอาแตกหนึ่งแตกหนึ่งเอาเอาห้าสิบแตกห้าสิบแตกเอา โอ้โหดูดิ พอใส่หัวนี่ชี้ได้แบบว่าเลือดหายเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ ดูดิทุกคนเซตโกอุ้ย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  ผมว่าแสดงว่าเซตโกได้ง่ายจริงนะครับเป็นเซตยอดนิยมเซตโกเนี่ยได้เยอะมากครับนะฮะแต่เซต diamond นี่แทบไม่ค่อยมีคนเล่นเลย น่าจะยากสุดๆผมว่า แคนเทาเอาเรื่องเจอกูดิโซโล่โซโล่ ไม่ไหวปะนะครับ ลองอันนี้ดิผมขอลอง
เทียบปืนเก๋
ขอลองเปิดกล่องหาของอันนี้ทุกคนผมผมผมไม่มีของเลยนะกูกูตอนนี้กูยาจกแล้วเนี่ยขอขอได้เหรอวะ
หาคนในซิลเวอร์
เซต silver มันเดี๋ยวเลยวะ เดี๋ยวถ้าผมแตกครั้งนี้ผมคงต้องเล่น silver แต่ผมขอผมว่ามันต้องมีโกมาสักบ้างแหละผมผมมั่นใจในศรัทธา ขอแค่เราศรัทธาคนดูคนดูต้องศรัทธาในตัวผมนะครับในการเปิดกล่อง นี่ขนาดกูไม่ได้เปิดกล่องมาหลายเซิร์ฟแล้วเนี่ยแบบว่าไม่ได้เปิดกล่องเป็นเดือนเลยเนี่ยโอ้โห
หาคนบอกซิลเวอร์
คนบอก silver
หนึ่งหนึ่งโนเว็บ
หนึ่งหนึ่งปะล่ะ ไปปะล่ะเอาปะล่ะหนึ่งโนเว็บกูปะล่ะ
ลองไปอยู่ที่นั่น
เดี๋ยวขอบวกเซตนี้รอบนึงครับแล้วเอา silver ไปบวกหนึ่งหนึ่งดีกว่านะเพราะว่ามีคนหาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ silver เพราะ silver เรามีเยอะมากตอนนี้นะครับ
เฮ้ย อะไรเขาก็มาแจกนะเว้ย
เล่นตัวที่ขายเรียน กูจะตาย
ไม่มาเลยทีนี้โกคราวนี้โกโกไม่กูโกผมไม่มาเลยครับตอนนี้ดวง ขอแค่หัวตอนนี้ขอแค่หัวโกพอ ขอแค่หัวโกมาคือตอนนี้คือคือโอเคเราคุยกันรู้เรื่องตอนนี้ขอแค่หัวโกมานะครับ
มีครับผมแชร์กลุ่มนะอย่าพลาดแล้วก็เอาคนละ
โอ้หัวโก
ตามมา
หัวโกได้ไหมเพื่อนหัวโกห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ยโอ้ทุกคนขออะไรได้อย่างนั้นนะครับก็คือเซิร์ฟนี้น่ารักมากเลยครับคือแบบขออะไรได้อย่างนั้นอะคือแบบขอหัวโกได้หัวโกอะไรเงี้ยเชี่ยน่ารักจริงๆว่ะชอบอ่ะชอบชอบจัง คือแซ่บแท้ มาดิ ตัวละครกูตัวละครอะไรไม่รู้อะแต่นี่คือแบบเลยว่าสู้ครับสู้ยิบตา หลุดเอ้าโอ้โอ้กูแตกกูร้องถ้ากูแตกกู ถ้าผมแตกผมหมดศรัทธาเลยคืนเนี่ย หลุดอีกแล้วทุกคนรอบที่สามแล้วครับ ฝากแอดมินด้วยครับผมนะ เพราะว่าน่าจะไม่ใช่ผมคนเดียวน่าหลุดหลายคนปะเพราะเห็นมีคนบ่นเหมือนกันตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟไปรอบแรกนะครับรอบเมื่อกี้รอบที่สองอะ ขอแค่แหละอย่าแตกพอเพราะเมื่อกี้ผมไปหลังเสาน่าจะไม่มีใครตามมาปะ แต่มันค้างถ้ามันหลุดหนึ่งวิเนี่ยเห็นผมหลุดหนึ่งวิอย่างงี้นะแต่มันไม่ในเซิร์ฟไม่หลุดหนึ่งวินะครับ ค้างประมาณสี่ห้าวิอะในเซิร์ฟอะ โอ้ เซตแตกเลยแม่งไม่ต้องเล่นๆเนี่ยคือวันนี้อุตส่าห์ได้หัวแบบ อุตส่าห์ได้ของแล้วรอบสุดท้ายมาแล้วแม่งก็ ผมหงุดหงิดเลยทุกคนก็เออ ก็มาถือว่าแบบคลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดกล่องให้คนดูแล้วก็ถือว่าได้ลองเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ แม่งพอคนจะจริงจังเล่นแบบเต็มที่แม่งก็แบบ ถ้าหลุดแตกอย่างเงี้ยเออคือแบบเซตสุดท้ายกูด้วยไงคือแบบ กูหมดปัญญาคือแบบ หมดความหวังนั่งน้ำตาลินอ่ะข้าวปลาไม่กินอ่ะเออแม่งเอ้ยแบบ ทองเอ้า เอ้า กูมาแล้วมึงไปคืออะไรของมึงวะเนี่ยเอ้ย โอ้คนยิ่งกูหงิดหงิดอยู่ถ้าผมเอาซิลเวอร์ไปผมไม่ได้ค่าขายแน่นอนผมไม่ไปหรอกซิลเวอร์เซิร์ฟ safe zone เนี่ยไปก็แบบ ไปให้คนดูดูแล้วกูหงิดแทนเพราะว่ามัน ยิงใครไม่เข้าขนาดโกผมไปยิงมันได้แค่เจ็บอะมันก็จูเข้า safe zone ก่อน แล้วเซตนี้จะเหลืออะไรวะถ้ามาคนเดียวด้วยเนี่ย กูก็อุตส่าห์มาแล้วมึงไม่มากับกูวะเพื่อนหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้ย กูจิตว่ะอยากจะใส่เดี๋ยวตอนนี้ขอหนึ่งหนึ่งคนตึงๆดีว่าหนึ่ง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 นี่หนึ่งหนึ่งมีใครไหมหนึ่งหนึ่งนะ เซ็งว่ะทุกคนหลุดอย่างงี้แอดเขาชดของใช่ไหมผมถามหน่อย อ๋อนี่คืออะไรสามร้อยเหรอนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรสามร้อยมันคือนี่เหรอเซตสาม เอ็ม ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่ดิหรือสามร้อยเก่าวะ คืออะไรผมไม่รู้นะครับอันนี้ตอนนี้คือผมอยากใส่เดี่ยวมากเลย ขอสักคนนี่หนึ่งหนึ่งโนเว็บอย่าเพิ่งออกนะมึงอย่าออกนะมึงอย่าออกนะโกดัง มา มาดิผมผมหงุดหงิดมากเลยผมอยากใส่เดี่ยวมากเลย อยากจะเจอไอ้พวกเซตโกเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งดูเลยเป็นยังไงวะแม่ง ไม่ค้างก็ลุมมึงมีสองอย่างนี่แหละ
หลังมาร์เก็ตอย่างเหงาเลยอะครับ
ก็เดี๋ยวรู้หลังหรือข้างบนพูดให้ดี
พี่เล่นเซตอะไรอ่ะ
ปากตอแหลนะมึงอ่ะ ข้างหลังหน้ามึงอ่ะข้างหลังหน้ามึงอ่ะ
พี่เล่นเซตอะไรเอ่ย
ข้างหลังหน้ามึงอ่ะ แถวบ้านมึงเรียกข้างหลังไอ้สัตว์ แถวบ้านมึงเรียกข้างหลังไอ้สัตว์นะอะ แถวบ้านมึงเรียกข้างหลังเหรอ ปืนอะไรทุกคน เซตเดียวผมปะ silver แต่ปืนเป็นปืนอะไรอะ ทำไมแรงจัง มาดิมาดิในเมื่อมึง silver เหมือนกันกูไม่ท้อวะถึงแม้ปืนจะแรงกว่ากูก็ไม่รู้อะ มาดิมึงหยิบมากเลยขอขอลงที่มึงเนี่ยแหละมามา หลัง market เหงาปากตอแหลเฮีย มามามา เฮ้ยมันคือปืนอะไรทุกคนปืนมันทำไมมันรู้สึกว่าแรงจังวะนี่ตัวละครผมตัวละครสามร้อยใหม่เนี่ย อีกแล้ว โอ้ย หลุด ขอไฟคำหยาบของผมก็คือเมื่อกี้เป็นการระบายตัวตนที่แท้จริงของผมนะดูว่าถ้ารอบนี้กูแตกอีกกูร้อง ร้อนร้อนไม่ใช่ร้องกูร้อนแน่นอน หลุดเพราะอะไรทุกคนเป็นผมที่ผมเป็นคนเดียวเนี่ยเออ บ่อยไป โอ้โห ลุ้นกันถ้าผมแตกมาถ้าผมแตกคือแบบ ถ้าผมแตกคือแบบผมไม่ไปหนึ่งละ กูจะไปบูตาสุดท้ายที่เซิร์ฟธรรมดาเนี่ยแหละเอาแบบ silver เลยแบบให้เต็มพิกัดเลย อ่ะแล้วกูก็แตกเออ สรุปมาเซิร์ฟนี้นี่นะผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ได้บวกใครเลยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ฆ่ากันเลยกูฆ่าแค่เซตออนไลน์เซตเดียวกูจะภูมิใจดีไหมเนี่ยเอาเซต อ่าอะไรนะเอาเซตห้าสิบตบ ตบเซตเซตออนเวลาเออกูภูมิใจดีไหมเนี่ยแล้วมันรู้สึกเหมือนคนเล่นไม่เป็นด้วยนะครับ กูต้องภูมิใจไหมกูถามหน่อยเออ กูต้องภูมิใจไหมไอ มามา silver ตาสุดท้ายทุกคนขอบวกกับแม่งไงแหละคนเดิมเนี่ยแหละ โอ้โหกีดอะคือมันค้างแบบ โอ้แรกๆยังดีค้างลูกตอนเอาของหลังนี่คือแบบค้างตอนกูบวกตอนกูบวกเนี่ย ขอสักคิวหนึ่งเถอะคลิปนี้กูไม่ได้ยิงใครเลยทุกคนขอพันนี้แล้วกันนะครับ คือคอมผมก็ปกติผมไม่ได้ไปหาอะไรมาทำมาใส่หรอกจริงๆหนังโป๊หนังโป๊ผมก็ไม่ได้โหลดนะ มาที่มึงเข้ามามึงเข้ามาผมไม่รู้ว่าปืนมันโกงผมมากหรือเปล่านะหรือปืนมันเป็นอะไรเซตอะไรนะครับแต่ผมสู้ว่ะ เห็นมึงเซตเดียวกันกูก็สู้แล้วมากูนี่ มึงจะเหลี่ยมทำไมเนี่ยไม่เข้าใจมึงจะเหลี่ยมทำไม มึงจะเหลี่ยมทำไม วู้แม่งอยากได้มีดกูก็บอกตรงเลยแค่นั้นแหละมึงอยากได้มีดกูบอกตรงแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เสียเวลาชิบหาย อยากได้มีดก็บอกไอ้สัตว์ อยากได้มีดผมว่านะจริง อยากได้มีดผมว่าใช่ผมดิ โง่มึงไม่ได้ขึ้นเราบอกมึงขึ้นมาเอาคือกำลังพูดเลยมันไม่ได้ขึ้น กำลังพูดเลยกำลังพูดเลย เซ็ตโกเก่าเหรอโอ้ยมึงมาหนึ่ง silver กับกูดิกูขอดิมึงมึงบอกมึง มึงบอกมึงจะหนึ่ง silver ไม่ใช่เหรอไอสัตว์มากูขอคนนี้ที่ผมจะว่าเด็กคนนี้ที่กูขอสักคิวหนึ่งวันนี้ผมหงุดหงิดมากเลย ไอไอเปิดกล่องไม่เข้าไหร่ยังลงดีอยู่แต่ผมหงุดหงิดที่ว่าคือแบบ หลุดผิดที่ผิดเวลาไม่ว่า ไม่ได้ยิงใครเลยอะวันนี้คือแบบโอ้โห ไอสองเซตแรกนี่ผมผมยอมรับว่าผมโง่จริงที่เอาไปแตกอะไอเซตโกอะแต่เซตที่สามนี่คือผมจะจริงจังสุดๆแล้วไงคือแบบ แบบไม่ไหวผมก็เข้า safe ไง เฮ้ยมึงมาหนึ่งเซตโกดิ เอ้ย
เนี่ย
silver มามันมา
ไหนอ่ะ
silver มามา
ก็ก็มีแต่ silver ไงเอ้ย
มึงเปลี่ยนปืนมึงเปลี่ยนปืนมึงเปลี่ยนปืน
เอ้ยเสียงคุ้นๆนะ
มึงเปลี่ยนปืน มึงเปลี่ยนปืนมามึงมาหนึ่งกูข้างล่างนี่มาไอสัตว์ไม่ไหวละ
เสียง ใช่เหรอเสียงคุ้นๆนะเราอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดเยอะไอสัตว์กูหัวร้อนกูไม่กับไม่กับพูดเดี๋ยวกูจะด่ามึงกูไม่อยากจะด่าใครด้วยนะไม่อยากจะลงลงที่ใครมั่วซั่ว
รู้ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะวะพูดใหม่ดิ
นะ มึงมา กูไม่พูดมีอะไรไปสัตว์ไม่ไหวละมา
เข้าข้างในพี่ ไม่ถนัดข้างในอ่ะ
โอ้
ข้างตู้ก็ได้เนี่ย
ที่ตู้มามามึงจะตู้จะตี้จะต้าไอ้เหี้ยก็มาเถอะมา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 ไม่ไหวละชักกะร้อนชักกะร้อนมามา
พร้อมยัง มาเลย
ชักกะร้อนมามา กระสุนเรือมาไอ้เหี้ยกระสุนเรือมา กระสุนเรือมากูถอยก่อนกูถอยก่อนกูถอยงั้นแหละกระสุนเรือมา ลืมเอากระสุนมาไอ้เหี้ย ลืมไม่ใช่กระสุนมาลืมใส่กระสุนมาดิไอสัตว์โทษโทษโทษ
ปืนผมมันเป็นปืนเก่าพี่มัน damage เจ็ดร้อยเอง
แล้วมันแรงชิบหายเลยไม่รู้ว่าผมเอาเซตเดียวกันเนี่ยจบเออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยทำไมทำเจ็ดร้อยเองเหรอทำไมมันรั่วรั่วรั่วหรือเปล่าวะปืนเก่าอ่ะเออเนี่ยทำไมปืนนี้มึงหนีกูอ่ะเออทำไมปืนนี้มึงหนีกูอ่ะ ปืนเมื่อกี้มึงใส่กูจังใส่กูจังปืนเก่า มาดิมาดิ ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้คงขอจากแบบนี้นะผมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยที่ผมหลุดบ่อยนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าผมคิดในแง่ดีพูดในแง่ดีก็อาจจะเป็นที่เขาผมก็ได้ก็ ขออภัยด้วยกันนะครับที่คลิปนี้ผมไม่ได้บวกอย่างเต็มที่และแบบว่าไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่า ถือซะว่าคลิปนี้ผมมาเปิดกล่องโชว์แล้วกันนะครับว่า drop ง่าย drop ยากแค่ไหนโอเคนะก็ ขออภัยด้วยจริงๆอย่าว่าแต่คนดูที่หงุดหงิดเลยผมนี่หงุดหงิดกว่าสิบเท่า กู <laughs> เก็บอาการ นี่ขนาดเก็บอาการนั้นเนี่ยตะโกนคอแทบพังโอเคก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขออภัยสำหรับ skill คนป่วยด้วยคอมกูก็ป่วยด้วยนะฮะหลุดคลิปหายไว้วอดเลยไม่รู้ไปที่คอมไปที่อะไรนะครับโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจบครับบ๊ายบาย